Ford Raptor นะครับคันนี้ติดตัวชุดคานขวางของ Thule นะครับผมจะเป็นตัวคานขวาง Evo นะครับ เป็น wing bar black สีดำนะครับผมส่วนตัวข้างบนจะเป็นตัวชุดจับเรือนะครับผมจะเป็นตัวจับ surfboard ตัว SUP board นะครับ ดูตัวคานนะครับ ตัวคานจะเป็นงานตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับผมสามารถหนีบเข้าขอบประตูได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับมียางรองให้ครบมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ตัวคานเป็น wing bar นะครับผม สามารถใส่อะแดปเตอร์สไลด์ได้นะครับเราจะติด rack จักรยานหรือตัวสัมภาระตัวกล่องนะครับ หรือตัวคานขวางที่เป็นตัวตะแกรงก็ได้นะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวชุดจับเรือนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวชุดจับ SUP board นะครับ ตัวชุดจับก็จะมีตัวชุดกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวล็อกกุญแจของสำหรับตัว rack นะครับ สายข้างบนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สายหนานะครับ มีตัวกันรอยของตัวเวลาเรารัดตัวเรือนะครับผม โอเคครับสำหรับ Ford Raptor นะครับ ติดชุดคานขวางของ Thule นะครับ wing bar black สีดำพร้อมกับตัวชุดจับเรือนะครับผม